สมบัติผลัดกันชม ข่าวเขย่าขวด สุดสัปดาห์นี้ไฮไลท์การเมืองในห้วงนี้น่าจะอยู่ที่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องล้มล้างการปกครอง พุธที่ 31 มกราคม 67 เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เนื่องจากมีการยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยกรณีที่ก้าวไกลได้หาเสียงว่าจะแก้ไขม.112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ แม้ก้าวไกลจะมั่นใจว่าไม่น่ามีผลอะไร เนื่องจากคำร้องระบุเพียงว่าให้ยุติการกระทำนั้นไม่ได้ให้ตีความถึงขั้นยุบพรรค ผลการวินิจฉัยจะออกมาอย่างไรหากเป็นไปอย่างที่ก้าวไกลมั่นใจก็แล้วไปเว้นแต่จะกินความไปถึงการยุบพรรคก็จะเกิดปัญหาการเมืองแน่นอน เพราะหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคจะมีความผิดถูกตัดสิทธิทางการเมืองบรรดาลูกพรรคต้องหาพรรคการเมืองใหม่สังกัดภายในเวลาที่กำหนด นั่นคงทำให้การเมืองพลิกผันไปอีกมุมหนึ่ง ที่แน่ๆคือก้าวไกลจะถูกลบชื่อไปจากสารระบบพรรคการเมืองใหม่ จะมีสสน้อยลงกว่าเดิม ทำให้พลังทางการเมืองลดความเข้มข้นลง เพราะบรรดาแกนนำคนสำคัญเช่นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ชัยธวัฒน์ตุลาธนต้องไปอยู่นอกวงโคจรไม่ต่างไปจากธนาธร ปิยบุตร พรรณิกา แม้พรรคใหม่จะยืนหยัดในอุดมการณ์ต่อไปได้แต่ความเข้มแข็งคงลดลงไปโดยปริยายเพราะดูจากแต่ละคนแล้ว ศักยภาพยังไม่ถึงระดับ นั่นว่ากันไปในด้านผลลบที่จะเกิดขึ้น ตรงกันข้ามหากเป็นด้านบวกคือไม่มีปัญหาก้าวไกลก็จะโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะขาดพิธาเพียงคนเดียวที่รอดจากคดีหุ้นสื่อ เท่านั้นแหละ ก้าวไกลมีชีวิตชีวาพลิกฟื้นคืนความเป็นพรรคการเมืองที่มีอนาคตสดใสขึ้นมาทันควัน บรรดาลูกพรรคตาแวววาวขึ้นมาอย่างน่าพิศวง เพราะเกิดความมั่นใจมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว พิธาเป็นผู้นำของพวกเขาซึ่งได้รับการยอมรับอย่างสูงที่เดินเข้าสภาอย่างผู้มีบารมีธรรมให้รัฐบาลหวั่นไหวไม่นออยอ ตามรูปการหากเขาขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคก็จะควบตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเต็มตัว จากการประกาศแนวทางการทำงานในฐานะฝ่ายค้านก็มีความชัดเจนด้วยประกาศว่าจะทำหน้าที่อย่างสุดฝีมือ ทักษิณก็ไม่เว้นถ้าทำไม่ถูกต้องตามครรลอง ประเด็นที่มองข้ามไม่ได้ก็คือเขายังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกด้วยเส้นทางการเป็นผู้นำประเทศยังอยู่ในมือ ยิ่งอนาคตของ 250 สวจะหมดวาระในเดือนพฤษภาคมเส้นทางก็โล่งไม่เป็นอุปสรรค ที่จะคิดหนักก็คือรัฐบาลภายใต้การนำของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แม้กระทั่งทักษิณเองก็เถอะ การเลี้ยงสังสรรค์ของหัวหน้าพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้พูดถึงเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีแต่ในใจของทุกคนคงต้องคิดถึงก้าวไกลอย่างแน่นอน เพราะฉากทัศน์ทางการเมืองกำลังจะเปลี่ยนไปเมื่อคู่แข่งสำคัญกลับคืนสู่เวทีอย่างเต็มตัวทุกก้าวเดินต่อไปจึงต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น การผลักดันผลงานให้ออกมาอย่างเป็นรูปธรรม จึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนเพราะมิฉะนั้นจะเกิดปัญหาในการยอมรับของประชาชน ที่แน่ๆคือการตรวจสอบอย่างเข้มข้นของฝ่ายค้านที่นำโดยก้าวไกล เพราะนายกรัฐมนตรีไม่มีแค่เศรษฐาอุ๊งอิ๊งแต่ยังมีชื่อพิธาที่รอคิวอยู่เช่นการหากการเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุใดก็ตาม เพราะผู้นำประเทศนั้นไม่ใช่สมบัติที่จะส่งมอบให้กันได้ง่ายๆ